เข้าลิงอีกแล้วครับ ตอนมา boost ได้เท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบตอนนี้ทำหัวฉีดเสร็จเมื่อกี้ boost ไปเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
boost ห้าสิบนี่ครับมาดูผลงาน boost ห้าสิบครับ นี่ครับ ข้อยางข้อต่อแตกไปเรียบร้อยครับ boost ห้าสิบ นะครับรถเดิมๆแต่ว่าเทอร์โบไม่เดิม แตกไปแล้วฮะ กินข้าวลิงด้วยกันไป
ไม่ได้อะพี่
ครับ All New D-Max นะครับ อาการเครื่องเคกเคกแบบเคกมากๆเลยนะฮะแรงดันสูงตอนนี้ก็เอาหัวฉีดไม่ออกนะครับ ต้องพยายามกระตุกออกครับ กระตุกออกแบบนี้จะออกแล้วออกแล้วออกยังออกมาแล้วนะฮะโอ้โหหัวฉีดติด ติดเขม่าติดอย่างนี้สองสูบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คหัวฉีดดูนะฮะ ตอนนี้ก็ หลังจากที่เรารื้อหัวฉีดออกมานะครับหัวฉีดออกมาก็ นี่ฮะมี orifice แตกนะครับกักแรงดันไม่อยู่เลยทั้งหมดสี่หัวแต่ว่าหนักสุดนะครับ orifice แตกเป็นเหล็กฉีกขาดแบบนี้ลักษณะว่าโดนน้ำมันสกปรกมานะครับ หลังจากซ่อม นะครับเรามาดูเลยครับเปลี่ยนปลายนะครับพร้อมซ่อมต้นไหลกลับต้องนิ่งแบบนี้ครับนิ่งแบบนี้ หัวฉีดเสร็จนะครับก็เติมซะหน่อยนะฮะ เสียงเคกใช่ไหมคันนี้เดี๋ยวลองมาดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK หลังจากที่เราไปกินข้าวลิงมานะฮะตอนนี้เราก็ออกมาลองรถนะครับตอนนี้เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะครับว่ารถเป็นยังไงมาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เอารถอะไรมาทำ
อ่า All New ปีสองพันสิบห้าครับ
ครับรถมีอาการเป็นไงฮะก่อนมา
มันเคควันดำครับผม
เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม
เคกควันดำเคกแบบไหน
ใช่ แก๊กแก๊กอะเวลาเบิ้ลเล่นแก๊กขึ้นเลย
โอ้โหก็คือเคกตั้งแต่รอบเดินเบาเลยดีกว่าแตะคันเร่งปุ๊บกลักกลักกลัก
ใช่ กักเลย
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับคันนี้ก็ถอดฉีดออกมาเช็ค เช็คหัวฉีดโอ้โหกักแรงดันไม่อยู่เลยนะครับเพราะว่ามี orifice แตกอยู่หนึ่งต้นเมื่อตอนที่เราออกมาลองก่อนที่จะซ่อมรถเนี่ยครับแรงดันผมเช็คเนี่ยจากปกติควรจะอยู่ที่แสนห้าอย่างนี้นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมาแค่ครึ่งเดียวนะครับมาอยู่แปดหมื่นก็แรงดันไม่พอเราก็พอจะรู้แล้วว่าต้องมี เกี่ยวกับระบบแรงดันรั่วนะครับซึ่งชัดเจน orifice แตกนะครับแล้วก็ไปหัวฉีดไหลกลับไม่ดี ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันไปตอนแรกใช้ เปลี่ยนให้เป็นหัวฉีด standard พร้อมซ่อมต้นไปนะฮะ ก็ออกมาลองวิ่ง
ไม่พอ
ไม่พอก็เทอร์โบพี่แกไปนู่นน่ะสี่สิบ
<laughs> ใช่ ใช่สี่สิบครับ
ตอนมาบอกมีมาแค่ยี่สิบ
ยี่สิบตอนใส่หัวฉีดใหม่ก็หัวฉีดเดิม
นะครับ หัวฉีดใหม่ ครับ standard
standard ก็สี่สิบไม่พอ
ได้สี่สิบแต่ผมว่าเขาจะต้องไปจูนอีกแน่ๆผมก็เลยว่า เออเอางี้ไหมเปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเป็นนาวาร่าไปเลย
ครับผม
พอใส่นาวาร่ามาเท่าไหร่
มาห้าสิบครับ เพิ่มขึ้นสิบปอนด์
เป็นไงแล้วก็
แล้วก็กินพลิง
แล้วก็กินข้าวลิงนะครับท่ออินเตอร์แตก
ทอด ทอดอินเตอร์แตก
<coughs> ที่แรกคิดว่าหลุดเอ๊ะแต่ฟังเสียงมันไม่โบ๊ะเว้ยมันฟิส
ใช่มันฟิตออก
นะครับรถ
นึกว่านึกว่าเทอร์โบไปแล้ว
เออเหวอเลย
<laughs> เหวอเลยครับผม
รถเป็นไงรถเป็นไงหลังจากที่ซ่อมเสร็จ
อ่า อาการดีขึ้นครับ วิ่งดีกว่าเดิมควันไม่ค่อยมี
ครับ เสียงเคกอะ
เสียงเคกหาย
หายนะครับ
ครับผม
เครื่องเดินเรียบ
เดินเรียบครับ
ครับ
ถูกใจเลยครับ
ครับก็ เสียงเคกเนี่ยผมเช็คดูแรงดันเกินมหาศาลเลย รอบเดินเบาแม่งแรงดันขึ้นมาอยู่แสนสี่ นะครับ พอดีผมมีเซนเซอร์รางอยู่ก็เปลี่ยนให้ไป ก็ยังอีกยังไม่แคล้วอีกไอ้
ใช่
ไอ้กล่องเช็ค เช็คโวลต์อ่ะโวลต์ของรางอ่ะ
โอ๊ย
ช็อตอีกเลยเอากล่องนั้นออกเอาจบนะครับ เรียบร้อย ก็มีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
อ่า ถ้าใครคิดจะใช้ บี สิบ ก็คิดดีๆครับคือผมเติมน้ำมัน
อุ้ย
บี สิบ มา
อุ้ย
ครับผม ผสมกับดีเซล
อุ้ย
บี เจ็ด ก็เลย
อุ้ย
แบบต้องมาเช็คหัวฉีดว่าเป็นที่อะไร ก็เลยต้องมาก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับ
อุ้ย อุ้ยนี่พูดเองด้วยนะครับ
ครับผม
งงเลยไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับ